สวัสดีครับผมเกมแมคโครซิ่งนะครับ วันนี้มาคุยที่บ่อทรายกันนะครับ วันนี้มาขุดที่บ่อทรายนะครับ ถ่ายจากมุมมองด้านในหกล้อนะครับ อยู่กับเจ้าโคมัตสึคันเดิมนะครับ ทางก็จะหนืดๆหน่อยนะครับวันนี้ ทางก็จะหนืดๆนะครับ หลังจากที่ฝนตกหยุดวิ่งมาสามวันนะครับ วันนี้ลงงานวันแรกนะครับ มีแถมครับมีแถม ครึ่งบุงกีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ